สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะ รอบนี้นะคะ เป็นครั้งที่สามนะคะ วันนี้วิชาสุขศึกษานะคะ เราจะมาเรียนเรื่องวัยต่างๆของมนุษย์นะคะ แต่ก่อนอื่นที่เราจะมาเรียนเรื่องวัยต่างๆของมนุษย์นะคะ มีจะให้นักเรียนทุกคนนะคะ ฟังหรือเรียน conversation กันก่อนนะคะ ไปกันเลยค่ะ
Dialogue about myself. What's your name?
My name is.
What is your family name?
My family name is.
How are you today?
I am fine, thank you.
How old are you?
I am years old.
How tall are you?
I am meters tall.
How do you come to school?
I come to school by car. I come to school by van.
What is your favorite subject?
English.
What sport do you like?
Badminton.
ค่ะ หลังจากที่เราเรียน conver กันเสร็จแล้วนะคะ มีดมีคำถามลับสมองเช่นเคยมาให้นักเรียนทายกันเล่นๆนะคะ เราไปเริ่มกันเลยนะคะ ข้อที่หนึ่ง ธงไตรรงค์มีใช้ในรัชสมัยใดเป็นครั้งแรก นักเรียนพอทราบไหมคะ หนึ่ง สอง สาม เฉลยค่ะ รัชกาลที่หกนะคะ ข้อสองค่ะ ทะเลที่ใหญ่ที่สุดในโลกคือทะเลใด คือทะเลจีนใต้นะคะ สาม กำแพงที่ยาวที่สุด นักเรียนเคยได้ยินไหมคะ กำแพงเมืองจีน สี่ สัตว์ที่สายตาสั้นและดุร้ายที่สุด มีอยู่ในประเทศไทยเหมือนกันนะคะ แรด แต่ว่าอยู่ในสวนสัตว์นะคะ ข้อที่ห้า ข้อสุดท้ายนะคะ นกที่มีขนาดใหญ่ที่สุด คือนกอะไรคะ นักเรียนเคยได้ยินชื่อของมันนะคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก มีเฉลยให้ก็ได้นะคะ คือนกกระจอกเทศนั่นเอง เป็นไงคะ เคยเห็นไหมคะ ตัวใหญ่มากนะคะ อ่า ทีนี้ อ่า ทีนี้เรามาต่อกันเลยนะคะ เรื่องวัยต่างๆของมนุษย์ เดี๋ยวคุณครูมีภาพให้นักเรียนดูนะคะ นักเรียนลองทายดูนะคะว่าภาพที่นักเรียนเห็น จะอยู่ในวัยใดนะคะ ไปกันค่ะ วัยใดคะ วัยทารกนะคะ วัยที่สอง วัย วัย วัยอะไรคะ วัยก่อนเรียนนะคะ วัยที่สามคือวัย วัยเรียนนะคะ วัยที่สี่คือวัยรุ่นนะคะ วัยที่ห้าก็คือวัยผู้ใหญ่ วัยสุดท้าย วัยอะไรคะ วัยสูงอายุหรือวัยชรานะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าในวัยต่างๆจะมีอายุตั้งแต่เท่าไหร่นะคะ มีลักษณะนิสัยเป็นอย่างไร ไปกันค่ะ มาต่อกันเลยนะคะ ลักษณะของวัยและอายุ เรามาดูช่วงวัยที่หนึ่งเลยนะคะ นั่นก็คือวัยทารกก็คือช่วงอายุแรกเกิดถึงหนึ่งปีนะคะ เป็นวัยที่ต้องได้รับการดูแลเอาใจใส่อย่างใกล้ชิด เพราะว่ายังช่วยเหลือตนเองไม่ได้นะคะ อันนี้นะคะเป็นรูปของวัยทารกนักเรียนเห็นไหมคะว่าวัยทารกไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้เดินไม่ได้กินข้าวเองไม่ได้ ถึงมีการดูแลเอาใจใส่อย่างใกล้ชิดนะคะ วัยที่สองค่ะ วัยที่สองก็คือวัยก่อนเรียนจะอยู่ในช่วงอายุ หนึ่งถึงหก ปีเป็นวัยที่เจริญเติบโตรวดเร็วเดินและวิ่งได้คล่องมีความซุกซนไม่ชอบอยู่นิ่งช่วยเหลือตนเองได้บ้างเล็กน้อยอย่างเช่นกินข้าวได้เองนะคะเดินวิ่งได้เองใส่เสื้อผ้าได้เองบ้างเล็กน้อยนะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไปเป็นวัยเรียนคือช่วงอายุ หกถึงสิบสอง ปีเป็นวัยที่เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายมีน้ำหนักและส่วนสูงที่เพิ่มขึ้นสามารถเรียนรู้และเข้าใจสิ่งต่างๆเพื่อดูแลตนเองได้วัยเรียนนะคะก็ เอ่อเริ่มที่จะเข้าสู่วัยรุ่นเหมือนกันนะคะย่างเข้าสู่วัยรุ่นเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายนะคะสามารถช่วยเหลือตนเองได้นะคะวัยต่อไปค่ะ วัยรุ่นคือช่วงอายุ สิบสองถึงยี่สิบ ปีนะคะเป็นวัยที่มีการเจริญเติบโตและการเปลี่ยนแปลงทางเพศอย่างชัดเจนมีอารมณ์อ่อนไหวง่ายชอบอยู่กับเพื่อนอยู่กับอยู่กันเป็นกลุ่มนะคะ ต่อไปนะคะ วัยผู้ใหญ่ก็คือช่วงอายุ ยี่สิบถึงหกสิบ ปีเป็นวัยที่มีการเจริญเติบโตอย่างสมบูรณ์มีอารมณ์มั่นคงเป็นวัยที่ทำงานและมีครอบครัวนะคะ อ่านี่เป็นวัยผู้ใหญ่นะคะ วัยที่หกวัยสูงอายุหรือวัยชราตั้งแต่อายุหกสิบปีขึ้นไปสภาพร่างกายก็จะเสื่อมลงเดินช้าคิดช้าสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงเป็นวัยที่ต้องการความรักและการดูแลเอาใจใส่จากลูกหลานนะคะวัยสูงอายุกับวัยทารกเราจะมีลักษณะคล้ายๆกันนะคะเพราะว่า ก็คือจากวัยทารกเป็นวัยเรียนวัยรุ่นวัยผู้ใหญ่อาจจะกลับมาสู่วัยเด็กอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่าวัยสูงอายุสภาพร่างกายก็จะเสื่อมลงเสื่อมลงไม่ค่อยแข็งแรงต้องการดู ต้องการคนดูแลเอาใจใส่ เช่นกันนะคะ อันนี้เป็นภาพวัยสูงอายุนะคะ ค่ะ เราก็ได้เรียนรู้กันไปแล้วนะคะว่าวัยต่างๆของมนุษย์นะคะ มีอยู่ด้วยกัน หก ช่วงนะคะ ตั้งแต่วัยทารก วัยก่อนเรียน วัยเรียน วัยรุ่นนะคะ วัยผู้ใหญ่และวัยสูงอายุนะคะ นักเรียน มีถามว่านักเรียนอยู่ในวัยใดกันบ้างคะ ตอบได้ไหมคะว่านักเรียนอยู่ในวัยใดนะคะ อย่างน้อยนะคะ เราก็รู้ว่าเราอยู่ในวัยใด หลังจากมิสให้ความรู้เรียบร้อยแล้วนะคะ มิสจะมีแบบทดสอบหลังเรียน ห้า ข้อนะคะ ให้นักเรียนเลือกคำตอบนะคะ เพียงหนึ่งคำตอบที่ถูกต้องที่สุดนะคะ ลงในสมุดแล้วให้นักเรียนส่งกลับมาให้มิส ดูด้วยนะคะ เพื่อมิสจะตรวจแล้วก็ให้คะแนนนักเรียนนะคะสำหรับวันนี้วิชาสุขศึกษานะคะ มิสก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่นะคะ ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ